สำหรับเอ้ ชุติมาที่วันนี้จะมาเปิดใจที่แรกหลังเลิกลากับแฟนเด็กแล้ว พร้อมเผยเหตุผลที่ทนไม่ไหวเพราะพฤติกรรมเที่ยวกลางคืนทุกวัน และก็มีเรื่องของผู้หญิงด้วย ล่าสุดนะคะ เอ้ ชุติมามาเผยผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ที่มีเบนซ์ พชิตาและก็ธัญญาธัญเรศเป็นพิธีกร โดยพิธีกรถามว่าเลิกอดีตแฟน เอ้บอกว่าเลิกจริงค่ะ หลายคนฟังข่าวจากโลกโซเชียลไม่เคยฟังจากปากพี่เลย ฟังที่นี่ที่แรกเลิกจริงๆค่ะ ถามว่าทำไมเราถึงเลิกกันด้วยวัยที่ห่างกันมาก แล้วน้องก็ยังติดเที่ยวกลางคืน คือการดื่มยันสว่างเราไปช่วงแรกๆเราไม่ไหว เขาเที่ยวทุกคืนเราก็บอกให้เขาเพลาๆบ้าง ชีวิตครอบครัวมีเมียเมื่อพร้อมดีกว่า ความจะดูแลกันบ้างไม่ใช่เอาแต่เที่ยว พอเที่ยวเสร็จก็ทำงานทำการลำบาก พี่เองต้องทำงานไปเราจะห้าสิบหกแล้ว ต้องตื่นมาถ่ายละคร สภาพวิญญาณล่องลอยไปถ่ายละครมันไม่ได้ เราเลยว่าถ้าคุณรักเราคุณต้องหยุดเที่ยวบ้าง พอเที่ยวกลางคืนก็เกิดเหตุการณ์ผู้หญิงเข้ามา สาวๆบางทีก็ไวก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามีแฟนหรือยัง สาเหตุที่ทำให้ยุติความสัมพันธ์หรอ เอบอกว่า คือโดนซ้ำๆหลายคนที่บูลลี่บูลลี่เอ ไม่เข้าใจชีวิตเรามีแฟนที่เที่ยวยันสว่างทุกวัน แล้วอยู่บ้านคนเดียวมันโคตรรู้สึกว่าเหงามากๆ มันเป็นไปก็ไม่ควรจะทุกคืนเป้าต้องมีพักอะไรบ้าง มีชีวิตที่เป็นครอบครัวบ้าง แรกๆไม่เป็นอย่างนี้จะมาโทษว่าเราพาเที่ยวไม่ได้ เพราะสังคมเพื่อนพี่ดื่มกันหมด แต่ก็ไม่ดื่มทุกวัน คนเราจะผิดจะถูกไม่ได้อยู่ที่คนรอบข้างทั้งหมด อยู่ที่ตัวเราด้วย ถามว่าทำไมต้องไปเที่ยวทุกคืนหรอ เขาบอกว่าเขาชอบแบบนี้ แล้วสุดท้ายออกมา เอ๊ก็บอกว่าก่อนจะจากกันวันสุดท้าย ปกติพี่จะไม่ถูกตัวแฟนเลยสี่เดือนละ กลับเช้าๆ ถ้าอย่างนี้เป็นเพื่อนดีกว่า เป็นเพื่อนแต่อยู่บ้านเดียวกันได้ วันสุดท้ายที่ตัดสินใจเลิกคือวันนั้นเราให้น้องเขานอนกับพื้น ดักนิสัยน้อง ถ้าอย่างอื่นคือเขาดีนะ พอเรื่องกินเหล้าเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกคนนึงเลย วันนั้นเราเรียกให้มานอนบนเตียงเราจะไปแล้ว เราก็ร้องไห้ไม่หยุด เขาถามเป็นอะไรร้องไห้ทั้งวันเลย เราก็บอกกอดหน่อยหอมหน่อยรักไหม เราก็บอกตัวเองรักเราให้เยอะๆนะ รักเราให้ที่สุดนะ เราก็ร้องไห้ไม่หยุด ร้องตั้งแต่ตีสองถึงสิบเอ็ดโมงเช้า ร้องจนตาตุย เขาก็แปลกใจทำไมเราร้องตลอด แต่เขาก็หลับนะ เขาเมา วันนั้นเป็นวันที่เขาต้องไปเรียนหนังสือ เราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว พอเขาไปเรียนหนังสือพี่ก็ย้ายของที่จำเป็นลากกระเป๋าหนีเลยไปอยู่บ้านเพื่อน เขาก็ง้อให้เรากลับมาร้องไห้ เราก็ร้องไห้บอกว่าให้กลับมาเถอะเขาจะยอมเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อเรา เราบอกปีที่แล้วก็พูดแบบนี้ ผู้หญิงถ้าโดนซ้ำๆหลายๆรอบ มันควรจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดยืนของตัวเอง ถ้าว่ารักไหมรักน้องมากเรารักกันมาก เพียงแต่ว่าเขายังเด็กเราเข้าใจเขาแต่ไม่ใช่ยันสว่างทุกวัน ก็เลยบอกเขาว่ามีเมียเมื่อพร้อมถ้าไม่พร้อมอย่ามีเลย อย่าทิ้งเขาเลยหลายคนบูลลี่อีแก่เอาเขาไม่อยู่ชีวิตคู่มันเป็นเรื่องของคนสองคน จะทุกข์จะสุขจะผิดหรือจะถูกไม่ต้องมาสารแนบ้านเอ เอาบ้านตัวเองให้รอดก่อนพวกมาด่าแรงๆเราไม่ชอบบางทีก็เฟซอวตาร